Good morning to Your Excellency Bishop Tobias Singsa and the clergies, our dear Sister Superior, Sister Joanna Marie Johnson, our Principal, Sister Sylvie Sonia Kulengulo, dear Sisters of Saint Paul the Church, teachers and fellow students. Your Excellency, on this joyous occasion of your feast day, we extend our warmest greetings and heartfelt wishes. May your day be filled with grace and blessing of the Lord as we honor your unwavering faith, wisdom, and dedication. Your life and work inspire many, reflecting the love and mercy of Christ. May God continue to strengthen you in your ministry and grant you abundant peace, health, and joy. Happy Feast Day.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอริน เป็นผู้แทนพนักงานโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ ขออนุญาตกล่าวอวยพรค่ะ เนื่องในโอกาสฉลองศาสนนามพระสังฆราชเปาโลพรสิงสา คุณพ่อเปโตรชโยเจริญกุล และคุณพ่อเปาโลพรชัยสิงสา ขอพระเจ้าผู้ทรงความรักและเมตตา โปรดประทานพระพรแห่งปรีชาญาณ กำลังใจ และสุขภาพที่แข็งแรง เป็นผู้อภิบาลที่เปี่ยมด้วยความเชื่อ ความหวัง และความรัก ขอให้งานอภิบาลที่ทุกท่านได้ปฏิบัติเพื่อพระศาสนจักร เป็นผลแห่งพระหัตถการ และนำวิญญาณมากมายเข้าสู่แสงสว่างแห่งความรอดพ้น ขอพระแม่มารีและพระประมุขอุปถัมภ์ของท่าน โปรดปกป้อง คุ้มครอง และเสริมกำลังใจให้ท่านก้าวเดินในพันธกิจด้วยความชื่นชมยินดีเสมอไป ด้วยความเคารพจากพนักงานโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์
尊敬的老师，亲爱的同学们，大家好！我们怀着喜悦又虔诚的心，庆祝主保圣人的庆日。在这生的日子里，我想用汉语送上最真挚的祝福，祝您主保圣人庆日快乐！主保圣人一直守护着我们，像明亮的灯塔，照亮我们前行的路。在生活中，他们他给予我们勇气面对困难，用爱温暖我们的心。每一次祈祷，每一次感恩，都让我们更靠近他的光辉。圣人是上帝的使者，他用他们用一生践行着爱与奉献，为我们指引方向，给予力量。就像在我们学习汉语的过程中，虽然会遇到困难，但只有心怀信念，就像有圣人守护，总能找到克服的办法。希望同学们都能像圣人一样，拥有坚定的信念和善良的心，无论未来遇到什么挑战，都能勇敢面对，用爱去温暖他人。最后，主保圣人庆日快乐！谢谢大家。
เรียนเชิญนักเรียนทุกคนนั่งลงค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญผู้แทนคุณครู พนักงาน และนักเรียนมอบของขวัญแด่พระสังฆราชเปาโล อัครสิงสา คุณพ่อเปโตรชัยยศเจริญกุล และคุณพ่อเปาโลธวัชชัยสิงสา ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญพระสังฆราชเปาโล ทวาสังสา ได้กล่าวให้โอวาทและอวยพรให้กับคณะเซอร์ บุคลากร คุณครู พนักงาน และนักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ทุกคน ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีพระคุณเจ้าคุณพ่อทุกท่านนะครับ คณะเซอร์นักเรียน ทุกคนนะครับ ก็ขอแบบอย่างของนักบุญเปาโลได้เป็นแบบอย่างให้พวกเราทุกคนนะครับ ได้ มี ความรักต่อพระเป็นเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องนะครับ เป็นเด็กดี แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อวยพร ผมนะครับ ก็มีกำลังใจแล้วก็มีความสุขนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับ
ครับดังนั้นก็ขอบคุณพระเป็นเจ้านะครับ ผู้ ทรงสรรพานุภาพในการที่ได้ลูกศิษย์ ขอบคุณคณะมาเซอร์นะครับ ที่ได้จัดงานในวันนี้ เพื่ออวยพร ศาสนนามนะครับฉลองท่านนักบุญเปโตรและเปาโล ซึ่ง นักเรียน หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ประวัติของนักบุญเปโตรและเปาโล ถ้า มี เอ ไอ นะครับ ก็ไปเปิดพระเปนักบุญเปโตรและนักบุญเปาโลนะครับ นักเรียนก็จะได้รู้ชีวิตของท่านทั้งสองนี้มากขึ้น เราสมัยนี้ต้องใช้ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสถานการณ์แห่งนี้ มี คณะเซอร์ที่คอยให้การอบรมดูแล ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตใจ มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ในชีวิต ถ้า เข้าใจชีวิตของนักบุญทั้งสองแล้ว นำบางสิ่งบางอย่างที่ประทับใจไปใช้ในชีวิตได้ ก็ขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดประทานพระพรทุกๆคนครับ
เอาล่ะพ่อก็พูดในมิสาไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ฟังคำอวยพรทั้งภาษาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาที่สามพ่อขอจนปัญญาฟังไม่ออกนะ แต่ก็คิดว่าคงเป็นคำปรารถนาดีที่อยากจะให้พ่อทั้งสามนั้นได้รับพระพรจากพระผู้เป็นเจ้า แต่เหนืออื่นใดนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณคณะครูคณะมาสเตอร์ตลอดจนทุกๆท่านที่ให้ความปรารถนาดีกับพ่อ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะสะท้อนกลับไปถึงพวกเรานะครับ ในพระพรที่ได้รับ ก็เห็นความสามารถของพวกเราที่อยู่ที่นี่ทั้งที่นั่งอยู่ข้างล่าง แล้วก็ทั้งที่จัดงานทุกอย่างเป็นไปตามระบบ มีระบบระเบียบจัดการ เป็นโอกาส เป็นการเรียนนอกห้องเรียนที่มีคุณภาพ บ่งบอกให้เห็นว่าเราเป็นคนที่ได้รับการฝึกอบรมที่ดี อยู่ในโรงเรียนที่มีคุณภาพ มีระบบการเรียนการสอนที่ให้คุณประโยชน์กับเรามากมาย อย่าลืมตักตวงสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุดนะครับ เมื่อเรามีโอกาสอยู่ตรงนี้ พ่อแม่เราได้ส่งพวกเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ตักตวงสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุดนะครับ ก็ขอพระได้อวยพรพวกเราทุกๆคนนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พึงระวังนะครับ เมื่อกี้พ่อชัยพูดถึง เอ ไอ สิ่งหนึ่งที่พึงระวังของพวกเรายุคนี้ของทุกๆคนนั่นก็คือชีวิตที่เราผูกติดอยู่กับโลกออนไลน์ โลกเสมือนจริง โลกไซเบอร์ ที่บางครั้งมันทำให้ชีวิตเราเป็นโรคชนิดหนึ่ง นั่นก็คือโรคเรียกว่าโรคเบื่อง่ายนะครับ โรคเบื่อง่ายนะเราจะอยากได้อะไรปุ๊บปั๊บจะต้องได้ทันที อยากรู้อันนี้ Google บอก ChatGPT บอกอะไรต่างๆ เราไม่มีความอดทนในการที่จะทำหรือรอคอย จะทำให้ชีวิตของเราลำบาก ฉะนั้นพึงระวังพวกเราทุกๆคนอย่าเป็นโรคเบื่อง่ายนะครับ ต้องอดทน ต้องตั้งใจที่จะทำจริงๆ และไม่ละทิ้งจุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจง่ายๆนะครับ ขอพระอวยพรพวกเราทั้งคณะมาสเตอร์และคุณครูและลูกๆที่รักทุกๆคน ขอบคุณครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ และในโอกาสพิเศษนี้ ขอร่วมฟังแสดงความยินดีผ่านการแสดงละครเพลงในชื่อชุด ลางนาวหทัย ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ แต่ได้ยินเสียงบางคนเรียกนามของข้าอยู่ พระองค์เป็นผู้เรียกข้าและทรงประสงค์ ให้เราตั้งพระทัยและมั่นใจในพระองค์ พระทรงมั่นคงในสัญญา ข้าเป็นแต่เพียงผู้รับใช้ขององค์พระเจ้า สิ่งที่ท่านกล่าวจงเป็นไปตามพระทัย ทรงนำข้าทั้งหลายให้เพียรขึ้นมา หัตถ์พระองค์ไว้ ข้าอยู่ตรงนี้กำลังฟังเสียงพระองค์ผู้ทรงบอกข้าทำว่าข้าต้องทำสิ่งใด จะผ่านพายุและภูเขา ทุกอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อมีพระองค์ทรงอยู่ในใจ จะขอทำตามพระทัยทุกเวลา องค์พระเจ้าพระองค์ประทานพรแก่ข้า เพื่อให้นำพาทางที่ไกลขึ้น รักษาประชาชนองค์ผู้ท้อใจ ฉันผู้รับใช้ของพระเจ้า ตั้งแต่ด้วยกันพระองค์ทรงนำข้าขึ้นมา ทรงรู้จักข้าเตรียมมาเพื่อการรับนี้ ให้ทุกคนทุกที่เป็นเพียงข้าอยู่ตรงนี้กำลังฟังเสียงพระองค์ขอทรงบอกข้าว่าข้าต้องทำสิ่งใด จะผ่านพายุ ภูเขา ทุเลกว้างใหญ่ เมื่อมีพระองค์ทรงอยู่ในใจ จะขอทำตามพระทัยทุกเวลา ลมเส้นทางที่เคยเดินต้องเผชิญกับความยากแม้จะมีเสียงมากมายแต่สักวัน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพระสังฆราชเปโตรชัยสาและคณะสงฆ์ทุกท่านร่วมถ่ายภาพณแผ่นแสดงขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญพระ ถ่ายภาพขอเชิญ
กินไอติมแน่ วันเนี้ย กินเก่ง น่ะน้องห้าจะได้ไม่กินไอติมสี่คนนะ สามโตไหมค่ะนี่ ตอนนี้แม่ดูน้องปาก เปลี่ยนทางอื่นไหม จะได้ล้วง เปลี่ยนไหม
ขอเชิญนักเรียนทุกคนนั่งแถวเทียบค่ะ